สวัสดีครับพบกับก๊วยเจ๋งเด็กเลี้ยงกุ้งในวันนี้ก๊วยเจ๋งจะพาไปฉีดยาฆ่าหนสุดท้ายนะครับ ก็ ที่ทำนะครับก็ ข้าวแปลงนี้ก็จะเป็นข้าวสายพันธุ์ JB ตอง8นะครับก็ได้74วันนะครับรวงเริ่มก้มแล้วนะครับเมล็ดบางเมล็ดที่เราเห็นรางบางรวงอะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มเหลืองแล้วนะครับเราต้องรีบฉีดแล้วครับผมฉีดเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ การคอรวงแห้ง เอามาถึงหน้าแล้วนะจ๊ะมาถึงหน้าแล้วจ้า ก็เป็นพี่ขวัญนะครับผม นี่ใช้งานได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวพาชมข้าวทิว บนสูงๆนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปบนรถกันนะครับ มาจ้าจะพาชมครับผม ไปครับเราไปชมกัน อันนี้ก็พอมีบ้างนะครับข้าวหางข้าวปนนะครับพอมีบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนเกินของหญ้านะครับก็จะมีหญ้า พุ่มพวงหรือหญ้าข้าวนกปรับปนนะครับ รวงดูจะสู้งวดที่แล้วไม่ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับผมข้าว 74 วันนะครับ สำหรับข้าวพันธุ์ JB ตอง8นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ รอดูผลการเก็บเกี่ยวกันนะครับ ว่าผลผลิตจะ ได้มากน้อยเพียงใดนะครับ เพราะว่า งวดนี้แหละดูแล้ว นกและหนูที่กวนแล้วก็ แสงแดดความร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะส่งผลกระทบทำให้ข้าวรวงลงเล็กนะครับ ก็มีส่วนนะครับ